สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบกับสาวนางคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้สาวนางตื่นแต่เช้าพี่น้อง มื้อนี้เป็นตอนเช้าวันพุธพี่น้อง สาวนางสิย่างเมือบ้านพี่น้องสิย่างเมือทำบุญใส่บาตรเนาะพี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อเข้าพรรษาพี่น้อง สาวนางบ่มีรถพี่น้องมื้อนี้รถสาวนางยางรั่วพี่น้อง สาวนางสิได้ย่างเมือบ้านพี่น้อง เก็บเห็ดเมือนำพี่น้องเห็ดละโงกบักหลายๆมันเลยพี่น้อง ย่างนำทางไอ้นี่พี่น้องก็ยังพ้อเห็ดนี่ เพราะว่าบ่ได้ไปหาเนาะพี่น้อง สาวนางกำลังย่างเมือบ้านพี่น้อง
สบายดีพี่น้องเจอเห็ดมานำกลางทาง
ลูกแก่นสิไปไสล่ะ
เมื่อบ้านไปใส่บาตร ไป
ย่างนำทางก็พ้อเห็ดพี่น้องไปน้องลูกปันน้องลูกแก่นสิพาย่างพี่น้อง เราถอดเกิบเลย กล้องก็สิบ่นิ่งนะพี่น้องสาวนางถือบ่เก่ง นี่พี่น้อง บรรยากาศ ยามเช้าพี่น้อง สองแม่ลูกพี่น้องพากันย่างเมือบ้านพี่น้อง ให้น้องคำแสงมาหาแต่ยังบ่เห็นนะพี่น้อง เฮาก็ย่าง ย่างถาเนาะพี่น้อง เมื่อทำบุญเข้าพรรษาพี่น้อง ได้เฮ็ดเมือนำพี่น้อง ว่าสิเมือแต่เมื่อคืนนี้พี่น้องฝนตกพี่น้อง เมือบ่ได้ ขึ้นแต่ดำนาเนาะ ว่าสิ พาลูกสาวเมือพี่น้อง เมือบ่ได้ฝนตกหนักเลยเมื่อคืนนี้พี่น้อง ก็เลยต้องย่างเมือตอนเช้าพี่น้อง ไปเบิ่งกันนะพี่น้องว่าสาวนางสิเมือพี่น้องบ่าวคำแซงมาหาบแล้วพี่น้อง
โอ้ได้ สบายดีพี่น้อง
ป้าให้น้องลูกแก่นกับแม่ย่างตึงโดนพี่น้อง ไปเมื่อย่านบ่ทันพี่น้อง สวยล่ะ
ไป
เก็บนำทางไอ้นี่เฮ็ดนี่ บ่ได้เข้าป่าเด้อนี่ยังออกอยู่เนาะ
โอ้ พอได้ยังพอได้เก็บยังพอได้อันนั้น
ไป
แต่ว่ามันบ่ได้สุดปดนะมันยังออกไปเรื่อยๆพอได้เก็บพอได้แกง
อืม มากันพี่น้อง
จันเห็นอยู่บ่จัน หาเห็นอยู่บ่
อืมพี่น้องมาหอเทือนไปทีเรียบร้อยแล้วเนาะ
อืมได้เฮ็ดนำพี่น้อง
ใส่
คันว่าย่างเข้าป่าแน่นี่ได้ได้ถุงหนึ่งเนาะ
อืม ย่างนำทางไอ้นี่
อันนี้เกือบ
น้องลูกจันได้จักดอก
อันนี้เกือบถุง
<laughs>
ຍັງພໍໄດ້ເກັບນະ
อืม
ໄປ ຂຶ້ນໄປ ອ່າ ກະກຽມ ໄປຕຽມ ເພາະວ່າຕ້ອງໄປວັດເນາະ ໄປໃສ່ບາດເນາະ
ก็เขาปุ๊กปลาสาวอยู่ปีมันอยู่ป้าเอาน้องนะป้าเอาอะไรแม่แต่มึงหกมัน
ນີ້ພີ່ນ້ອງ ນ້ອງລັດຕຽມໄວ້ໃຫ້ແລ້ວເນາະ ໃສ່ຂໍຈັນເດ້
ย่านมันจะเป็น
ໃສ່ນຳແມ່ມັນ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ນ້ອງລັດເຮັດຂະໜົມມົກເນາະພີ່ນ້ອງ ເມື່ອຄືນນີ້ເນາະ
คอยห่อคอยหัวเลย
ອັນນີ້ຂອງອີແມ່ນີ້ພີ່ນ້ອງ ຈື່ໄດ້ບໍ່ແມ່ນບໍ່ນີ້ ບໍ່ ບໍ່ ມັນ
บ่แม่นเน่เน่เน่
ມັນ ມັນ ເອີ ມັນບໍ່ໄດ້ເປັນກົ້ນແຫຼມໆປານໃດ ແມ່ນຂອງແມ່ໃຫຍ່ <laughs> ມາພີ່ນ້ອງ ດຽວຄຳແຊລອງກິນເບິ່ງເນາະ
แม่นได้ตัวนั้นจะกิน
ຮະ ບໍ່ແມ່ນບໍ່
เลิกพี่ตัวนั้นสิใช้กระโตก
ມາ
มันจะเป็นยังไงกันล่ะ
ນີ້ພີ່ນ້ອງ ນ້ອງລັດຈັດໄວ້ໃຫ້ແລ້ວເນາະ ສີ່ຖ້ວຍ ເຂົ້າວັດເນາະ
มากยัง
ນະ
มากยัง
ມາລະໝົດ
อ้าวจ้ะที่เบิ่งนี่อ้าว
ອືມ ມາກິນເບິ່ງນີ້ຕິລະ ແຊບບໍ່ລະ
เบิ่งในตีเบิ่งก่อน
ມາກິນໃຫ້ ເບິ່ງແດ່
สบายดีว่าสิ
ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ
นั่งลงดี
ໜຽວ ຢາກ ຢາກຄືຂີ້ໄອ້ເຫຍໜ້ອຍ <laughs> ຄືບໍ່ <laughs> ໜຽວໆ ດຽວນີ້ຢາກຄືຂີ້ໄອ້ເຫຍໜ້ອຍ
ๆบอกห้าฉากเด้อเตรียมเด้อหมูไฟเด้อ
ຈັນລ້າງໜ້າອາບນ້ຳແລ້ວຍັງ ອືມ ໄປແມ່ລ້າງໜ້າໄປເດີ້
ล่างอยู่ในดอก
ອອກ ເດີ້ແລ້ວແລ້ວນີ້ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ໄປພີ່ນ້ອງ ດຽວຊິພາ ອ່າ ສາວລັດ ສາວນາງ ນ້ອງຈັນ ພາແມ່ເນາະ ອອກໄປວັດ ພາພີ່ນ້ອງອອກວັດວ່າຊັ້ນຊະເນາະ ດຽວລອງຍຳມັນກ່ອນຈັກອັນໜຶ່ງເນາະ ວ່າຊິເປັນຈັ່ງໃດ
โอ้จะเป็นคนเม็ดแม่งสร้างนั่นนี่ดู
ຈັນຄືໄອ້ບ່າວນະ ຖອດປະພໍລະ
ขนมไผ่อย่างนี้ขนมเศร้าบ่นี่ขนมมันง่ายเนาะได้เสือขนมไผ่
ຕົວຂຽວໆນີ້ເປັນ ອ່າ ເຂົ້າຕະຂຽດ ຕົວເຫຼືອງໆນີ້ເປັນຖົ່ວເຫຼືອງພີ່ນ້ອງ
ทำว่านเอาหนังตีเอเลย
อันนี้ก็ของชาแม่นบ่
อืม อืม พี่น้องพี่น้องแซ่บ อืมข้าวแพงอ่ะ นี่พี่น้องตอนนี้ก็มาฮอดวัดเรียบร้อยแล้วเนาะ เอาไหมเลย วัดบ้านนานันบง มาพี่น้องตอนนี้ก็มาอยู่วัดเนาะก็เสียงดังในพี่น้องโฮเซลหลายๆคน บุญเข้าพรรษาพี่น้องเนาะก็มื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายเนาะตักบาตรหยาดน้ำพี่น้อง นี่การใส่บาตรเนาะ
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อิมานิ มายังพันเต บิณฑาปัตตานิ ภัตตาอาหารนิ สาปาริวารัง ภิกขุสังฆสา โอโนไสยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมัง บิณฑิปตัง สาปาริวารัง ปฏิคันหาตุ อันหอัมหากัง ทีฆารตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ ผู้เจริญ พวกข้าน้อยทั้งหลาย
ตามประเพณีพี่น้อง ใส่บาตรแล้วก็มาใส่ข้าว บูอันนี้ข้าวพระนำพี่น้อง พ่อแม่
ลุกไป มามามา มาพี่มา เย่เย่เย่เอามาพี่มา
อันนี้ยังอัน
แค่เขาพระ
นี่
ว่าจะควรนอนจำบ้านนี่ได้
วัดศรีบัวยอยอีหยังเกาะเหลี่ยมสมัยบ้านนานนบง ยินดีต้อนรับพี่น้อง
มีแค้นนำ
แม่น
บ้านน้ำบงบ่ได้ขาดแคลน
<laughs> พอกินพอใส่
ฝาใส่กล่องครับ
<laughs>
อ่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็
คนไม่มีแฟน
ไปเมื่ออันนี้ละพระ
ตักบาตรหยาดน้ำหรือว่าอิหยังเป็นเรียบร้อยเบิดแล้วเนาะพี่น้องก็สิได้เดินทาง เมื่อดำนา <laughs> เมื่อดำนาต่อพี่น้อง เมื่อเฮือนแล้วก็เตรียมเอาเครื่องออกนาเนาะ
แม่น
เพราะว่าต้องดำนาอีกพี่น้องเนาะอยากเร่งให้มันแล้วนะพี่น้องเพราะมีอ่าพี่อ้ายมีเอื้อยมาซอยเนาะก็บ่เกินสามมื้อดอกพี่น้องบ่เกินสามสี่มื้อเนาะอาจจะแล้วเนาะพี่น้องเฮาก็จะได้เดินทางกลับเลยเนาะเพิ่นก็ยังอ่าผู้บ่าวเพิ่นยังสันข้าวเนาะถ้าข้าวเฮาก็ให้เฒ่าแม่เนาะถ้าเอาให้แม่ถ้าเอาเนาะส่วนเฮาก็สิเมื่อเรือนเนาะมาเก็บเครื่องเก็บของออกไร่ออกนาพี่น้องก็สำหรับคลิปนี้ก็สิได้อำลาพาจากลูกจ้านมาปิดคลิปให้แหน่มาปิดคลิปนี่อยากมื้อนี่เด้อพี่น้อง
พี่น้องวันนี้ก็จะได้ปิดคลิปเพียง
มาว่าไหม
<laughs> จะได้ปิดคลิปเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์น้องแก้มกับแม่มาเด้อ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ